สวัสดีครับ มาพบกับช่างน็อตวัดเกาะอีกแล้วครับผม วันนี้มา test งานก่อนส่งลูกค้าครับ ตอนเช้าประมาณ8โมงกว่าครับวันนี้ ช่วงชัก 70 กว่าๆครับ อันนี้น่าจะ 75มั้งครับ ปีก 50 ครับตัวนี้พร้อมส่งลูกค้าครับงานชิงชันทั้งตัวครับ ระบบไก safe ครับล็อกบนครับตัวนี้นี่ครับไกแน่นๆครับ safe ล็อกบนครับมา test งานก่อนส่งลูกค้าครับ ก่อนที่จะแพ็คของนะครับ เราต้องมา test งานก่อนส่งก่อน ระบบไกระบบอะไรครับ ไกไม่ลั่นไม่เดินใช้ได้ครับ มา test งานก่อนส่งครับนี่รับชมครับ เจ้าเขียวสองเส้น โอ้โห มันจัดครับผมบอกเลยค่ายนี้ ไม่ดีขายทิ้งครับ ใช้ดีต้องบอกต่อต้องสั่งใหม่ครับ
นู่นมาแล้ว
แม่นๆครับนี่ครับ เป้าครับ โดนนะครับ สองเส้นครับ control ยากแน่นอนครับสองเส้น ส่วนมากเส้นเดียวจะเป็นแม่นๆครับสองเส้นจะยิงยากมากครับต้องเผื่อต้องอะไร สองเส้นอันนี้เล็งกลางเป้าปกติครับ เข้าปกติครับผม ลูกค้าคนไหนสนใจ ทักเฟซทักน็อตวัดเกาะได้นะครับ ตอนนี้คิวก็เยอะอยู่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 092 ครับ 802 ครับ 8954 ครับ ช่างน็อตครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะมาลงคลิป YouTube ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube กันด้วยครับผม ช่างน็อตครับผม test งานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาไปจัดส่งให้เรียบร้อยครับผมลูกค้าขอบพระคุณมากครับ วันนี้ขอจบคลิปครับ สวัสดีครับ